แต่งหน้าด้วยนะ แต่3 ขวบตัวนิดเดียวเองอะ ตัวเล็ก น่ารัก
ไม่ต้องบอกครับ
ออกแดดอีกแล้วคะ ออกแดด
อีกรอบนึงครับ
มา
ใช้เอาต้องเอาแฟนคลับด้วยป่ะคะกี่คน
ไม่เยอะครับ4-5 คนยืนอยู่
ขอสัก4-5 คนก็พอค่ะ
4-5 คนยืนอยู่ข้างๆ
ครับ4-5 คนครับ
อ้าวแล้วคนที่จะรับมอบล่ะ
มาแล้ว
เราไม่ได้ต้องพูดอะไรเลยนี่
ไม่ต้องพูดครับไม่ต้องพูดเลย
ไม่ต้องพูดแค่มอบให้เขาเฉยๆแต่เดี๋ยวคนรับมอบ
ป้ารับมอบหายไป
อีก มึงมายืนตรงนี้ดีกว่า
เราหลบแดดหลังแล้วเป็นไง นัดมาที่ไม่มีทอง
ไม่ต้องหลบเลยโอเคนะครับเดี๋ยวขอ
แค่รับมอบแค่นี้ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
ใกล้ๆกันหน่อยก็ได้
ใกล้ๆกันเลยก็ได้ครับ
เอาน้องด้วยไหมเอาน้องด้วยไหม
ไม่ต้องพูดนะแค่มอบ
เอาน้องอยู่ก็ตรงนี้นะครับ
มาครับ
มาเลยพี่
ฝึกเข้ากล้องหน่อยแล้ว
น้อง
แดด
น้องตัวเล็ก
เด็กก็ปะล่ะ
โอเคนะครับเทปครับ5 4 3 2ครับ โอเคครับขออีกเทปครับเดี๋ยว
เราต้องถือค้างไว้
ได้ครับเทปครับ
Nat อาจจะให้พี่เขาแล้ว Nat อาจจะยกมือไหว้พี่เขาก็ได้
เทปครับ5 4 3 2ครับ โอเคครับ โอเคครับ
ไม่เกี่ยวอะไรกับจะถ่ายต่อไหม
แฟนคลับได้3-4 คนแบบของมอบให้ก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้
อันนี้เป็นคิวแฟนคลับ
ตัวแทนแฟนคลับอะคะ
เดี๋ยวให้แฟนคลับก็ได้ครับ
แป้งแป้ง
นมก็ได้ครับ
ใครที่ไม่ติดเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ใดๆ สามารถมาหยิบมอบให้นะครับ แต่ถ้าใครติดเป็นพรีเซนเตอร์ก็อย่าหยิบนะครับ
ติดเป็นพรีเซนเตอร์ ไม่ต้องไปดูฝากแล้วไปดู
โอเคนะครับ ได้ครับเชฟครับ โอเคครับ โอเคครับ
ถ่ายแล้วก็ไม่เดี๋ยวจะเต้นเข้าบ้านเรา
โอเคครับ โอเคครับ แล้วทีนี้ผมขออีกอันนึงก็คือให้ Nat อยู่กับเพื่อนแฟนอยู่กับแฟนคลับแล้วเฮ
เย้
รวมเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะ
เฮ้เฮ้อันนี้ไม่ยากครับอันนี้ไม่ยาก
ไอ้แบบเฮนี่คือเฮ ทำงานทำงานหน่อย อย่างนี้ขอเฮ ร้อนอ่ะ
ขยับไปด้านนี้
ไม่เป็นไรครับ
จะอยู่ที่แดงที่แดงใช่ไหมคะเดี๋ยวจะได้ให้หนู
หนึ่งสองสาม
Nat พูดว่าและสำหรับวันนี้ Nat กับแฟนคลับขอลาไปก่อน
แล้วก็ยกมือไหว้แบบไม่ต้อง
ก็
และสำหรับวันนี้ Nat กับแฟนคลับขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเย่
โอเคครับเทปครับ5 4 3 2ครับ
ครับสำหรับวันนี้ Nat กับแฟนคลับทุกคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เย้
บ๊ายบาย
อย่างเงี้ยเหรอ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับแล้วก็เฮ้ บ๊ายบายก่อนเลยเฮ้ เฮ้แล้วบ๊ายบายหรือบ๊ายบาย
เฮแล้วค่อยบ๊ายบาย อะไรกันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเฮ้นะ
โอเคครับเทปครับ5 4 3 2ครับ
ครับแล้ววันนี้Nat แล้วก็แฟนคลับทุกคนต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ เย้
ขอเฮอย่างเดียวก็ได้ครับ นับ3แล้วเฮนะครับ
เอาสาม
โอเคครับพี่หมูเลย
หนึ่งสองสาม
เฮ้
โอเคครับ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ จะขอลายเซ็นจากร่วมกันเถอะ
วันเกิด วันเกิดอยากพูดอะไรกับกล้องไหม
ไม่หลงจะให้สนับสนุนผลงานของNat
โอ้ย
ฝากอัลบั้มของน้องที่จะออกใหม่ด้วย
โอ้ขอบคุณมากครับวันเกิดตัวเองขอให้นับไป
ถ่ายรูปคู่นะ กล้องตั้งหลังก็มี
ไม่ได้ครับผมได้ต้องการกล้องเนี่ยครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันดีกว่า พี่หงดับเลย
วันเกิดเหมือนกัน
น้องมานา มานาอยู่ด้าน
กล้องไหนกล้องที่ต่าง
น้องพี่หมูนะ ถ่ายรูปหมูไหมอ่ะ ถ่ายรูปหมูไหม
ไปแล้ว
ถ่ายรูปหมูไหม ถ่ายรูปหมู
ได้ เอาตรงร่มๆนี่แหละ
แต่ด้วย
ป้ายนั่น
เอามา
ตรงนี้มุมนี้ก็ได้
หมูเหอะ พี่แอ๋ว มาหมูกัน
มาเข้ามารวม
ไม่ออกกล้องแล้วไม่ออกแล้ว
นี่ก
มานาตัวเอง
ล้องคนรู้จักกันทั้งนั้น
ป้องไปไหนแล้วอ่ะ
เรายังไม่ไว้วางใจ บีบหน่อยบีบหน่อย บีบหน่อยเก็บไม่หมดหน่อยใครเก็บหมดช่วยด้วย บีบด้วยค่ะ
กล้องเดี่ยวทีละกล้องได้ป่ะ
พี่ตูน ได้พี่ตูนพี่ นั่งข้างพี่เจี๊ยบก็ได้
เทปนี้ออกวันที่25นะครับ25 เมษายนมีเพลงใหม่
ตั้งใจดูนะตั้งใจดูนะ
ด้วย
ขอกล้องนี้ก่อนนะคะขอกล้องนี้นะคะ 1 2 3อีกรูปนะคะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
กล้องนี้กล้องนี้
เอากล้องพี่หง กล้องหงเราวิ่งเข้าไปได้ไหม
หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเร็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 ว หนึ่งสอง
ไม่เก็บไม่หมดเก็บไม่หมด
เดี๋ยว เอากล้องแต่นะ หนึ่ง สอง โอเคครับ
มันมีเหตุผลอะไรบ้าง
ได้ค่ะกลับได้กลับได้ เขาบอกให้เข้ามาหมดเดี๋ยวเขาถ่ายให้
ไม่เอา ไม่เอาไม่ขอ
พี่เข้ามาแล้วเดี๋ยวไม่มีคู่กันนะครับ
เข้ามาเล่นขึ้นมาแล้วกล้องไม่ให้คนเลยแล้วกล้องไม่ให้คนเลย
แล้วไม่เอากล้องมาเลย
สามคนเข้ามาครับ
เสียสละ เราเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าไม่เอาเสียสละ
ขนาดพื้นอยู่แล้ว
โอเคนะครับก็ หนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสาม โอเคนะครับ หนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับ หนึ่ง สองสาม
ไม่มีทางไหน